พิกัดนี้ชวนลงใต้ไปที่อ่าวไทยค่ะ ติดตามภารกิจของอาสาสมัครในกิจกรรมคว้าเบ็ดหยิบอวนออกทะเลหาปลาช่วยโรงพยาบาลสนามและผู้คนด่านหน้าค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ทยอยกัน ดึงมาจากทะเลกัน
นี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศกิจกรรมที่เหล่าอาสาสมัครในหลายจังหวัดภาคใต้
นะครับ น่าจะได้สักยี่สิบกิโลนะครับวันนี้ไป
ออกทะเลหาปลานะคะ ตั้งใจจะส่งไปที่โรงพยาบาลสนามในแต่ละพื้นที่ค่ะ ปลาที่ได้มีหลายชนิด ปลาเก๋า ปลาโมง ปลาโฉมงาม ปลากระพงก็ได้ ปลาช่อนทะเลก็มีนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นค่ะ แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย อย่างจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็คือพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านที่บ้านปากพญาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ งัดเอาวิธีการหาปลาหลากหลายรูปแบบเพื่อร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ทยอยกัน
แต่ละลำจะเลือกอาชีพที่ตัวเองถนัด
ดึง
จะเป็นวางเบ็ดราว อวนปลากระพงจับปลาดุกทะเลด้วยมือเปล่า สัตว์น้ำที่ว่าสมาชิกจับมาได้ก็จะมามอบให้กับ ชุม ชุมชนนะครับเพื่อที่จะ ส่งมอบต่อให้กับ โรงพยาบาลสนาม ในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อไปประกอบเป็นอาหาร ช่วยเหลือ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า
ขยับจากนครศรีธรรมราชภาพนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านออกเลหาปลาที่สงขลาค่ะ อาสาสมัครในจุดนี้มีทั้งชาวประมงพื้นบ้านแล้วก็นักตกปลานะคะ ออกเลไปตกปลาในบริเวณใกล้เคียงกับชุมชนค่ะ เป็นจุดที่ทางกลุ่มเขาวางซังกอหรือว่าเคยทำบ้านปลาวางทางมะพร้าวเอาไว้เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปลา แต่มาถึงช่วงวิกฤตค่ะทางกลุ่มก็ไปหาปลาบริเวณจุดนั้นนะคะ เพื่อจะส่งต่อให้กับโรงทาน ซึ่งเป็นโรงทานอาสาวัดไซงามค่ะ จุดนั้นก็ทำข้าวกล่องส่งให้โรงพยาบาลสนามในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ก็ดีหลายอย่างนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็ปลาก็ ทำให้ปลาเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้มาก แล้วก็ชาวประมงก็ได้หา ได้ปลากัน อ่าพอได้อยู่
กิจกรรมคว้าเบ็ดหยิบอวนชวนลงลีเป็นกิจกรรมที่ดีครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวประมงที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยหรืออันดามันมารวมกันทำกิจกรรมเพื่อที่จะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม ไกลๆของท่านเองนะครับ
แม้ว่ากิจกรรมนี้จะจบไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีเครือข่ายบางส่วนที่เดินหน้าทำกิจกรรมในพื้นที่กันต่อออกหาปลาเพื่อที่จะส่งให้โรงพยาบาลสนามนะคะ